การเดินทางสู่การรู้ทันใจ เมื่อใจเป็นทั้งเพื่อนและศัตรู ในชีวิตประจำวันของเรา ใจของเราคือสิ่งที่ใกล้ชิดที่สุด แต่กลับเป็นสิ่งที่เราเข้าใจน้อยที่สุดด้วย เรามักจะปล่อยให้ความคิดต่างๆ ไหลผ่านไปมาโดยไม่ได้ตั้งใจสังเกต จนกระทั่งความคิดเหล่านั้นกลายเป็นอารมณ์ กลายเป็นการกระทำ และสุดท้ายกลายเป็นชะตากรรมของเรา การรู้ทันใจหรือที่เรียกว่า mindfulness ในภาษาอังกฤษ ไม่ใช่แนวคิดใหม่ แต่เป็นภูมิปัญญาโบราณที่มีมาหลายพันปี โดยเฉพาะในพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าสติ การฝึกสติคือการฝึกให้เรารู้ตัว รู้สภาพ และรู้ทันความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในใจของเราเอง จุดเริ่มต้นของการเดินทาง การเดินทางสู่การรู้ทันใจ เริ่มต้นจากการตระหนักรู้ว่าเรามีทางเลือก เราไม่จำเป็นต้องเป็นทาสของความคิดของตัวเอง เราสามารถเลือกได้ว่าจะตอบสนองต่อความคิดนั้นๆ อย่างไร ขั้นตอนแรกคือการหยุดและสังเกต เมื่อใดก็ตามที่เราพบว่าตัวเองกำลังคิดฟุ้งซ่าน กังวล หรือโกรธ ให้เราหยุดชั่วครู่ และถามตัวเองว่า ตอนนี้ใจฉันเป็นอย่างไร การถามคำถามง่าย ๆ นี้ เป็นเหมือนการเปิดไฟในห้องมืด ทำให้เราเห็นสิ่งที่อยู่ในใจของเราได้ชัดเจนขึ้น ศิลปะแห่งการสังเกตโดยไม่ตัดสิน หนึ่งในสิ่งที่ยากที่สุดในการฝึกรู้ทันใจ คือการเรียนรู้ที่จะสังเกตความคิดและอารมณ์ของเราโดยไม่ตัดสิน เรามักจะมีนิสัยที่จะติเตียนตัวเองเมื่อมีความคิดเชิงลบ หรือพยายามขับไล่ความรู้สึกที่ไม่พึงประสงค์ออกไป แต่การรู้ทันใจสอนให้เราเข้าใจว่า ความคิดและอารมณ์ทุกอย่าง ล้วนเป็นธรรมชาติ เป็นเหมือนเมฆลอยบนฟ้า ที่มาแล้วก็จะไป สิ่งที่เราต้องฝึกคือ การมองดูเมฆเหล่านั้นด้วยใจเป็นกลาง ไม่ต้องยึดติด ไม่ต้องผลักไส เมื่อเราสามารถสังเกตความคิดของเราเหมือนกับดูหนัง เราจะพบว่าเราไม่ใช่ตัวละครในหนังเรื่องนั้น แต่เราคือผู้ชม เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้หนังเรื่องไหนมีอิทธิพลต่อเรามากแค่ไหน การฝึกในชีวิตประจำวัน การรู้ทันใจไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิในถ้ำหรือบนยอดเขา เราสามารถฝึกได้ทุกที่ทุกเวลา เริ่มจากกิจกรรมง่ายๆ เช่น การฝึกผ่านลมหายใจ การใส่ใจกับลมหายใจเข้าออกเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการดึงสติกลับมา เมื่อใดที่รู้สึกว่าใจฟุ้งซ่าน ให้หยุดและนับลมหายใจ ห้า ครั้ง การฝึกผ่านร่างกาย สังเกตความรู้สึกในร่างกาย เช่น การสัมผัสของเท้าที่แตะพื้น ความรู้สึกของอากาศที่สัมผัสผิวหนัง หรือแม้แต่รสชาติของอาหารที่เรากิน การฝึกผ่านอารมณ์ เมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเศร้า หรือความกังวล ให้ลองตั้งชื่อให้กับอารมณ์นั้น เช่น อ๋อ ตอนนี้ความโกรธกำลังมาเยือน การตั้งชื่อช่วยให้เราสร้างระยะห่างระหว่างตัวตนแท้จริง กับอารมณ์ชั่วคราว อุปสรรคในเส้นทาง การเดินทางสู่การรู้ทันใจ ไม่ใช่เส้นทางเรียบง่าย เราจะพบกับอุปสรรคมากมาย อุปสรรคแรกคือความคาดหวัง เรามักจะคิดว่าการฝึกสติจะทำให้เราสงบและมีความสุขตลอดเวลา แต่ความจริงแล้วการรู้ทันใจ หมายถึงการรู้ทันความเป็นจริง ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ อุปสรรคที่สองคือการพยายามควบคุม หลายคนเข้าใจผิดว่าการรู้ทันใจ หมายถึงการหยุดความคิด แต่จริงๆ แล้วเป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความคิดอย่างสงบ เหมือนกับการยืนอยู่กลางน้ำไหล โดยไม่ต้องพยายามหยุดน้ำ อุปสรรคที่ สาม คือความไม่อดทน เราอยากเห็นผลลัพธ์ทันที แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องใช้เวลา เหมือนกับการปลูกต้นไม้ เราต้องรดน้ำและดูแลอย่างสม่ำเสมอ ก่อนที่จะเห็นใบเขียวและดอกผล ผลไม้แห่งการฝึก เมื่อเราฝึกการรู้ทันใจอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต เราจะพบว่าเราสามารถจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น ไม่ตอบโต้เมื่อมีคนทำให้เราโกรธ และสามารถเห็นความงามในสิ่งเล็กๆ ที่เคยมองข้าม เราจะเรียนรู้ว่า ความสุข ความเศร้า ความโกรธ และความกลัว ล้วนเป็นเพียงแค่ผู้มาเยือนชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตนแท้จริงของเรา เราจะเรียนรู้ที่จะต้อนรับแขกเหล่านี้ด้วยใจกว้าง โดยไม่ต้องยึดติดหรือผลักไส ในสิ่งที่สำคัญที่สุด เราจะค้นพบความเป็นอิสระที่แท้จริง ไม่ใช่อิสรภาพจากสิ่งภายนอก แต่เป็นอิสรภาพจากการเป็นทาสของความคิดฟุ้งซ่าน ไม่ถูกผลักดันด้วยอารมณ์ชั่วคราว แต่เป็นจิตใจที่สงบ เข้าใจ และเต็มไปด้วยความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น จงจำไว้ว่า การรู้ทันใจไม่ใช่การหลบหนีจากความเป็นจริง แต่เป็นการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงด้วยความกล้าหาญ การใช้สติปัญญาในการเผชิญหน้า เราจะค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ในใจของเราเองณขณะนี้เสมอ